คณะครูโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอด เข้าพบนายกเทศมนตรีนครแม่สอดค่ะ ที่ห้องทำงานนายกเทศมนตรีนครแม่สอดชั้น 5 อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด นายนพพรใจเที่ยง รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอด นำคณะครูโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอดเข้าพบ ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด และนายณัฐนัยชินสรนันท์เลขานุการนายก เพื่อรายงานชี้แจงผลการแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 42 ประจำปี 2564 รอบคัดเลือก ตัวแทนการแข่งขันกีฬาเขตที่ 6 ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยทางโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอด ได้เข้าร่วมการแข่งขันและได้รับเหรียญจากกีฬายกน้ำหนัก 1 เหรียญทอง รุ่นน้ำหนัก 40 กิโลกรัม เหรียญเงินจำนวน 8 เหรียญรุ่นน้ำหนัก 45 55 59 73 และ 81 กิโลกรัม เหรียญทองแดงจำนวน 3 เหรียญในรุ่นน้ำหนัก 45 49 55 กิโลกรัม กีฬาเซปักตะกร้อ 1 เหรียญทองแดง กีฬาฟุตซอล 1 เหรียญเงิน การแข่งขันกรีฑา 1 เหรียญทองในรุ่น 4 คูณ 100 เมตรชาย เหรียญเงินรุ่นผลัดผสม 4 คูณ 100 เมตรชาย และหญิงวิ่ง 400 เมตรหญิงจำนวน 4 เหรียญทองแดง กรีฑาวิ่งผลัด 4 คูณ 400 ชายและหญิง กรีฑาวิ่งผลัดผสม 4 คูณ 400 เมตรชายหญิง วิ่ง 400 เมตรชายและเขย่งก้าวกระโดดชาย ซึ่งทางนายกเทศมนตรีก็ได้กล่าวแสดงความยินดี และกล่าวให้กำลังใจแก่คณะครูและนักเรียน โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครแม่สอด ที่ลูกหลานชาวนครแม่สอด ได้นำรางวัลมาสู่ชาวนครแม่สอดในครั้งนี้